จับตา กองทัพ พีคมิ้นท์ รัญชน์รวี จิ้นทะลุจอเป็นคู่จริงในละคร ดุจอัปสร คลิป ปังตั้งแต่ซีรีส์ ดวงใจเทวพรหมเรื่อง ดุจอัปสร ยังไม่ทัน on air ด้วยซ้ำสำหรับคู่พระนางกองทัพ พีคกับมิ้นท์ รัญชน์รวี แถมยังมีข่าวซุบซิบให้แซดจากกองถ่ายออกมาด้วยว่าทั้งคู่กำลังปลูกต้นรักกันอยู่ เมื่อมีโอกาสเจอทั้งคู่ที่มาร่วมงาน ดวงใจเทวพรหมสปอร์ตเดย์รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณ ที่ยูเนียนมอลเลยได้โอกาสถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเป็นคู่จิ้นในจอแล้วเป็นคู่จริงนอกจอด้วยไหม มิ้นเผยว่านอกจอก็ตีกันค่ะกองทัพกล่าวเสริม ตีกันพอสมควรครับ ตอนนี้เราเป็นศึกสงครามมีมในทวิตเตอร์อยู่ครับ ตีกันเรื่องที่เราทำงานด้วยกันมานานนี่แหละครับ มีทีมงานส่งรูปมาให้โปรโมทนี่ เราก็เลือกรูปที่ปั่นปั่นกันไม่เอารูปที่ดีๆของแต่ละคนรูปเผลอๆหน้าเหวอเหวอของอีกคนคือทุกคนได้เห็นหน้าตาดีๆน่ารักๆไปเยอะแล้วเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นมุมที่แปลกๆ เป็นการหยอกกันแบบสนิทสนมกันมากๆ กองทัพ โอ้โหสาธุครับยกมือไหว้ ขอบคุณที่ทุกคน support พวกเราเต็มที่ ตั้งแต่ teaser ออกมา และตั้งแต่เปิดตัวดวงใจเทวพรหมด้วยซ้ำ ทุกคนคอยให้กำลังใจตลอดเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ความสัมพันธ์ของเราจะออกมานอกจอบ้างไหม กองทัพ ตอนนี้ในจอก็ให้ทุกคนไปดูกันในดุจอัปสรแล้วกันเนอะ ไม่รู้ว่าจะ spoil ได้ขนาดไหนให้ทุกคนไปรอดูดีกว่า มิ้นพูดรับลูก นอกจอก็ไปดูใน ไอ จี ของมิ้นและของพีคค่ะหัวเราะตกลงจีบมากองทัพ ก็เอาเป็นว่าให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ให้อะไรหลายๆอย่างเป็นคำตอบดีกว่า ให้ทุกคนได้โฟกัสกับละครที่เรารอคอยกันมานานกว่าสองปี มิ้นเสริม น่าจะตีกันมากกว่าจีบนะคะ หัวเราะ น่าจะเลยคำว่าเขินเป็นมันเขี้ยวมากกว่า หมั่นไส้จริงๆเขาเป็นคนขี้แกล้งอย่างที่หนูบอกค่ะ ตั้งแต่เปิดกล้องทุกคนจะรู้ค่ะว่าเขาเป็นคนขี้แกล้งมากเขาก็ดูแลดีค่ะ เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งค่ะ ยิ้ม กองทัพกล่าวต่อ เอาเป็นว่าตอนนี้เราสนิทกันครับ ทั้งครอบครัวเราสนิทกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ชอบทำบุญเหมือนกัน มีเล่นกีฬาด้วยกันตอนนี้เราสนิทกันครับ ถามว่าแฟนๆมีลุ้นไหมก็แล้วแต่แฟนๆเลย แต่อยากให้แฟนๆ support ผลงานเราทั้งคู่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องดุจอัปสรอย่างเดียวทุกเรื่องเลยที่เราตั้งใจทำงานมา เชื่อว่าเราทั้งสองคนทำเต็มที่ อยากให้ทุกคน support พวกเราเยอะๆครับ กดดันไหมกระแสละครก่อนหน้าดีมาก กองทัพ เอาจริงๆเราทำหน้าที่นักแสดงเต็มที่แล้ว ทุกคนทำได้ดีมากๆก็อยากทำให้มันออกมาดีเต็มที่ที่สุดครับ มิ้น เอาจริงๆไม่ได้เรียกว่ากดดันนะคะ คือกดดันตอนที่ได้รับบทและกดดันตอนที่ถ่ายทำ แต่เราก็เต็มที่สุดๆแล้ว ก็เลยคำว่ากดดันไปแล้วเป็นความรู้สึกตื่นเต้นและยินดีที่จะให้ทุกคนได้รับชมกับเรื่องราวที่เราได้ถ่ายทอดออกไป